สวัสดีค่ะ วันนี้มาเจอกับช่องยุและคลิปอีกแล้วนะคะ แต่วันนี้ไม่มีคลิป คลิปขุดร่องน้ำท่อน้ำแตกหน้าบ้านนะคะ เดี๋ยววันนี้จะมาแชร์ประสบการณ์ การส่งเงินให้ที่บ้านนะคะ ว่าส่งเงินโดยวิธีไหนทำยังไงนะคะ ค่าธรรมเนียมเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยววันนี้ก็นั่นแหละ มีส้มตำกุ้งสด ไม่ใช่กุ้งสด กุ้งลวก อร่อย เดี๋ยวกินไปเล่าไปเนาะส่งเงินให้ที่บ้าน โดยใช้วิธีนี้มาโดยตลอดตั้งแต่มาอยู่อเมริกา วิธีนั้นก็คือการส่งเงินผ่าน paypal นะคะ ไม่เหมือนอยู่เมืองไทย เวลาส่งเงินไม่ต้องยุ่งยาก ใช้ k-cyber ไม่ต้องเสียค่าบริการอะไรทำไม ส่ง k-cyber แป๊บเดียวถึงนะคะ แต่มาอยู่อเมริกาก็ค่อนข้างจะยุ่งยากหน่อย ก็ส่งไปทาง paypal นะคะ ส่งเข้าบัญชี paypal ที่เราผูกติด เข้าบัญชี paypal ที่บัญชีที่เราผูกติด paypal ไว้นะคะ ที่เมืองไทย พอส่งเงินจากบัญชีธนาคารอเมริกาเข้า paypal แล้ว ก็จะใช้เวลาประมาณ เจ็ดถึงสิบ วันทำการนะคะ เจ็ดถึงสิบ วันทำการ จากนั้นก็คือเราอะจะส่งไปก่อนก่อนสิ้นเดือน เพราะปกติจะส่งเงินให้ที่บ้านทุกๆสิ้นเดือนอยู่แล้วนะคะ ก่อนจะส่งเนี่ย เพราะมันใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันใช่ไหมคะ ก็จะส่งประมาณกลางเดือน พอดีเงินเดือนออกทุกๆสองสัปดาห์นะคะ two week สอง week ทุกๆสองสัปดาห์ก็ประมาณกลางเดือนก็ส่ง ส่งเข้า paypal ไว้ จากนั้นก็ประมาณ เจ็ดถึงสิบ วัน กว่าจะถึงสิ้นเดือน เงินก็ถึงที่บัญชีไทยเรียบร้อยนอนรอเราเรียบร้อยนะคะ จากนั้นเราก็จะส่งให้ใครหรือส่งยังไงเราก็ใช้บริการ k-cyber ได้นะคะ อันนี้ไม่ไม่ไม่ยุ่งยาก พอถึงบัญชีไทยแล้วไม่ยุ่งยากแล้วนะคะ แต่สำหรับค่าบริการนะคะ ส่งเข้าเข้า PayPal น่ะแพงไหม คือปกติเราจะส่งประมาณ สองร้อย หรือ สองร้อย ถึงพันเหรียญนะคะ แต่ละเดือน ไม่ไม่ไม่เท่ากันนะคะ ก็เสียค่าบริการก็ สี่จุดเก้าเก้า หรือประมาณ หรือไม่ก็ห้าเหรียญค่ะ ถึงห้าเหรียญ สี่จุดเก้าเก้า ถึงห้าเหรียญ ไม่แพง แล้วก็ปลอดภัยนะคะ แต่พอเงินถึงบัญชี PayPal แล้วนะคะ อย่าลืมว่าเราต้อง transfer เราต้องโอนเข้าบัญชีไทยทันที นั่นแหละถึงจะต้องใช้ นั่นแหละถึงใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วันนะคะ ในการส่งเงินไปนะคะ ใช้เวลา เจ็ดถึงสิบ วัน พอเงินถึงเมืองไทยแล้ว โอ้ ย้อนมาก่อน ย้อนว่า ค่าบริการ PayPal PayPal เนี่ยแพงไหมนะคะ สำหรับค่าบริการ PayPal นะคะ ไม่แพง ไม่มีค่าใช้จ่าย เพราะหากเราส่งไม่ต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาทนะคะ จะไม่เสียค่าบริการอะไรเลย แต่ถ้าเราส่งต่ำกว่า หนึ่งพันห้าร้อย บาท ก็จะเสียค่าบริการให้กับ PayPal ตั้งแต่ส่งส่งมาไม่เคยเสียค่าบริการให้ PayPal เลยค่ะ แต่เรทการแปลงค่าเงินก็จะขึ้นอยู่กับเศรษฐกิจ ช่วงนี้โควิด สิบเก้า เข้า เศรษฐกิจก็เริ่มไม่ค่อยดีนะคะ ค่าของเอ่ยค่าเอ่อค่าเงินบาทก็จะต่ำ ก็จะอยู่ที่ประมาณเอ่อสามสิบเอ็ดหรือสามสิบสองเหรียญ ส่งไปสองร้อยเหรียญเนี่ย ก็เป็นเงินไทยก็ประมาณสามพันเอ้ยสามหกสามสองหกอืมหกพันกว่าบาท ก็ได้เยอะอยู่ เพื่อนๆลองเอาไปใช้กันดูนะ เพราะวิธีอื่นไม่เคยใช้เลยค่ะ ไม่รู้เขาเขาทำยังไงกัน แต่วิธีนี้สำหรับเรานะ สำหรับยุนะ เป็นวิธีที่พอพอพอเราทำมานาน ทุกๆเดือนเราก็ชิน เราก็เริ่มรู้ระบบ เราก็คิดว่าง่าย ง่ายกว่าวิธีอื่นไม่ยุ่งยากนะคะ เพราะเราเซต ระบบทั้งที่ไทยและที่นี่ไว้แล้ว ทั้งระบบไซเบอร์ k-cyber ทำบัญชีผูกติดกับ paypal แล้วก็ เพิ่ม เพิ่มเลขที่บัญชีเข้า k-cyber จัดการอะไรทำไมเรียบร้อยค่ะ ก็ ใส่บัญชีพ่อบัญชีแม่ วันนี้วันเกิดพ่ออยากโอนเงินให้พ่อก็โอนได้ วันนี้วันเกิดแม่อยากโอนเงินให้แม่ก็โอนได้นะคะ หรือโอน ให้เขาใช้จ่ายทุกเดือนก็โอนได้ เร็วทันใจ ต้องลองเอาไปใช้กันดู เพื่อจะได้เป็นประโยชน์ ไม่แน่ใจว่าวิธีนี้จะแพงกว่าวิธีอื่นไหมนะ เพราะไม่เคยรู้ว่าวิธีอื่นเขาทำกันยังไง บางคนไปส่งที่วอลมาร์ท อันนี้ไม่รู้ว่าเขาไปส่งกันยังไง เห็นพี่ที่รู้จักกันเขาไปส่งที่วอลมาร์ท พอไปส่งก็ให้ลูกไปรอ ที่ธนาคาร ที่เมืองไทย ว่าเราส่งเวลานี้นะ แล้วให้ลูกก็ ไปรับ คือ พ่อแม่ยุก็แก่แล้วไง ไม่อยากให้เขาลำบาก ที่ต้องต้องไปนั่งรอ ว่าเราจะส่งเวลานี้ เพราะเวลาต่างกัน สิบสี่วัน เอ้ย สิบสี่นะ เอ่อ ชั่วโมง ประมาณนะ ก็ไม่แน่ใจว่า จะต้องส่งไปช่วงเวลาไหน ประเทศไทยนะ ตอนนั้นเป็นเวลาเท่าไหร่ อะไรเงี้ย โอ๊ย ยิ่งยุ่งยากเข้าไปอีก แล้วต้องให้พ่อกับแม่ไปรอ อืม ไม่รู้อะ ก็เลยเลือกส่งวิธี นี้ ดีกว่า เข้า PayPal สะดวก เราก็เช็ค สถานะได้ตลอดว่าก็เข้าไปใน บัญชี PayPal ของเราอะค่ะ ก็ไปเช็คว่าเงินถึงหรือยัง หรือเข้าไปเช็คใน K-Cyber ออนไลน์ว่า เงินตอนนี้ เข้าไปหรือยัง หรือว่า ยังไม่เข้าอะไรอย่างนี้ เราก็มั่นใจได้ว่าเงินเราไม่หายแน่นอน แล้วก็เงินถึงมือผู้รับแน่นอน ส้มตำก็อร่อยนะ โอเคค่ะ เดี๋ยวไว้มาเล่า มาแชร์ประสบการณ์ใหม่ ใหม่ๆให้ฟังนะคะ เดี๋ยวสำหรับวันนี้ ต้องขอลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ อย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ด้วยนะ สำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะ